อ่ะครับสวัสดีครับนี่เจอกันใช่ไหมครับก็อยู่ที่บ้านสวนครับบ้านลำพูพานตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายครับ ตอนที่แล้วครับที่ทำอ่า ฟาร์มเลี้ยงอึ่งอึ่งเผาอึ่งยางนะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาเสริมความแข็งแรงของ ตัวบ่อ ตะข่ายเนี่ยนะครับพอดีมีปัญหานะครับ นี่ก็มีลูกอ๊อดลูกอะไรอยู่ที่กันนกกันนี่ แต่มีปัญหากันสุนัขกับแมวไม่ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูปัญหาก่อน ปัญหาฝั่งนี้นะครับ เพื่อ ใครไปทำเลี้ยงตอนนี้ก็ลูกอ๊อดเต็มอยู่นะตัวนี้รุ่นรุ่นที่สามแล้วนะ นี่นะอยู่อยู่ในน้ำนี่แหละ อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ปัญหาแมว แมวกลางคืนกับสุนัขนะครับ นี่ ให้ดูจุดนี้ก่อนนี่ กัดนะครับแล้วก็เข้าไปด้านในแล้วก็งูด้วยนะครับงู ตอนนี้ในในบ่อนี้ก็มีงูอยู่สามตัวนะ งูนางแหกับงูปลาอยู่นะครับไม่เป็นไร เอาอยู่ไปก่อน นะครับ ก็เลยจะมาเพิ่มนะครับ จริงก็คิดว่าจะตอกตั้งแต่แรกแล้วสังกะสี ต้องตอกสังกะสีรอบนะครับ ไม่งั้นนะครับสุนัขกัดเข้าไปนะครับ เขาได้กลิ่นเขียดอึ่งอะไรต่างๆนะ แล้วก็ ใส่สังกะสีแล้วก็ ต้องเอาทรายใส่นะครับ ตอนนี้ก็นั่นแหละจะมีใส่ผักบุ้งใส่ผักกระเฉดนะครับ แล้วก็ผักตบชวานะครับเพื่อให้ มันบับไอให้บำบัดน้ำน้ำเสีย ด้วยนะครับที่ บ่อเลี้ยงอึ่ง ในฟาร์มเลี้ยงอึ่งนั่นแหละ ก่อนอันนี้ก็จะมีออกตามตะข่ายนี่ฮะพอตัวโตก็จะตามตะข่ายนี้ มาดูกันอันนี้จะเพิ่ม จริงก็ตีไม้รอไปแล้วนะครับต้องขุด เดี๋ยวใช้จอบนะครับ จอบขุดดินลงไปหน่อยนึงแล้วก็ค้อนตีตะปูตัวนี้ แล้วก็ตะเปะตะปู ตอกสังกะสีเก่านะครับ ที่ไหนแล้วตะปู เนาะ ปูที่มันหายไปหมดแล้วเนี่ย นี่ฮะ มีตะปูตอกสังกะสีนะฮะ ตอกไม้อะไรก็ได้นะฮะเท่าที่มี นี่นะ ปูสามก็ได้ สังกะสีที่ใช้ก็จะเป็นนี้ นี่นะ ขายเก่าๆอะไรต่างๆนะฮะ ถ้าที่มี ก็จะขุดดินลงหน่อยนึงนะครับ เราจะมาตีแปะตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ประมาณนี้แต่ต้องขุดดินลงหน่อยสักห้าเซนสิบเซนนะครับ เพื่อกลบสังกะสีเพื่อไม่ให้อึ่งเขามุดออก นี่ครับต้องต้องทำอย่างนี้ด้วยนะครับ ลองแล้วไม่ได้นะไม่ทำไม่ได้โดนสุนัขโดน แมวต่างๆจะด้วยนะครับ โอเค แมวขุดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดูสักอันหนึ่งก่อน ก็จะคุมให้รอบเลยล่ะ โอเคพอเห็นแล้วกันครับมาตั้งขากล้องไว้นะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับ พูดหน่อยนะครับ ดูใหม่ แดดลงครับ กบดินฮะ ทรายใช่ โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ยังไงจะมาขอไล่ทำก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายอีกทีนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ คือตอนแรกก็วางแผนไว้แล้วนะครับ โอเคตอนนี้ก็ทำนะครับ โอเคครับคร่าวๆก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็พับข้างนอกก่อน นะครับ ด้านนู้นยังไม่ได้อยู่สีหมดตัวนี้ค่อยตีแปะไม้อีกทีนะครับ อย่างน้อยไม่ให้สุนัขกัดหรือแมวนะแมวกลางคืน ตอนนี้ต้องพับอีกทีนึง อย่างน้อยหมาไม่กัดแน่นอนฮะกัดก็ ไม่ได้แน่นอน ได้ประมาณนี้ข้างนี้ยังไม่พอ ตอนนี้ยังขาดอยู่หน่อยนึง มันเดี๋ยวเหลือเหลืออยู่นะครับแต่ไว้ทำบ่อกบ เพราะว่ากบมันมีปัญหานกมากินด้วย โอเค นี่นะครับประมาณนี้แหละ ต้องพับก่อนพับฉากก่อนใส่ โอเคทำแล้วก็ประมาณนี้นะครับยังไงช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ ก็ปัญหาก็คืออย่างนี้แหละครับ ตอนแรกว่าจะลงตั้งแต่แรกๆแล้วสังกะสี พอดีมัน ทำหลายอย่างรีบๆก็เลย รีบรัดนะครับพอดีกลัวอึ่งตายตอนนั้น โอเคก็ค่อยมาหาเศษสังกะสีทำนะครับ ยังไงช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจใช่ไหมครับในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับสวัสดีครับ ค่อยๆทำค่อยๆแก้ไขไปนะครับ